ต้นคริสต์มาสที่เราเห็นประดับประดาอยู่ทั่วทุกมุมโลกนั้นน่ะทำไมมันมีนู่นนี่นั่นแขวนอยู่บนต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะ มันคืออะไรกันนะ สงสัยจังเลย สงสัยเหมือนกันไหม ถ้าสงสัยเหมือนกันแล้วก็ ไปหาคำตอบกันเถอะ อันนั้นซานตาคลอสหรือชื่อจริงๆของท่าน คือนักบุญนิโคลัส ท่านเป็นพระสังฆราชในเมืองไมรา ประเทศตุรกีในศตวรรษที่สี่ ท่านนั้นเป็นนักบุญที่ชาวฮอลแลนด์นับถือ ท่านมักจะมอบของเล่นกับของขวัญให้เด็กๆอยู่บ่อยๆ จนความศรัทธาในตัวท่านนั้นไปถึงทวีปอเมริกา จนหลายคนเรียกท่านว่าซานตาคลอส นั่นคือดาวคริสต์มาส หรืออีกชื่อหนึ่งดาวแห่งเบธเลเฮม ในค่ำคืนที่พระเยซูเจ้าประสูตินั้น ดาวดวงนี้แหละที่ได้ส่องสว่างที่สุดบนท้องฟ้า และดาวดวงนี้เองที่ได้นำโหราจารย์ทั้งสามองค์ มีหนึ่ง มีสอง และมีสามองค์พอดีเลย เดินทางไปพบกับองค์พระกุมารน้อยที่เบธเลเฮมนั่นเอง อันนั้นถุงเท้า เด็กๆมักจะชอบนำถุงเท้ามาแขวนไว้ที่ต้นคริสต์มาสหรือตามบ้าน นั่นก็เพื่อให้ซานตาคลอสได้ใส่ของขวัญลงในถุงเท้านั่นเอง และนี่ต้นฮอลลี่ หรือกิ่งฮอลลี่ เป็นต้นไม้ที่เขียวสดตลอดทั้งปี แม้จะอยู่ในฤดูหนาวในช่วงคริสต์มาสก็ตาม ดังนั้นแล้ว ต้นไม้นี้จึงกลายมาเป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของวันคริสต์มาส และนี่ก็คือระฆังหรือกระดิ่ง เสียงอันกังวานของพวกมัน จะเป็นเหมือนสัญญาณบอกว่าคริสต์มาสมาถึงแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของความรื่นเริงและความสุขที่ส่งต่อไปยังผู้อื่น นี่คือดอกพอยเซตเทีย เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ ในภาษาไทยเรียกว่าต้นสองฤดู หรือต้นโพผัน ต้นไม้ชนิดนี้จะออกดอกสีแดงช่วงเทศกาลคริสต์มาสพอดี ต่อมาคือ ลูกกวาดรูปไม้เท้า เมื่อนำกลับหัวนั้น ลูกกวาดรูปไม้เท้าของเราก็จะได้เป็นตัวอักษร J นั่นหมายถึง Jesus หรือก็คือชื่อพระเยซูในภาษาอังกฤษนั่นเอง และนี่คือลูกบอล ความหมายของมันก็คือผลไม้จากต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วนั่นเอง โดยสีแดงนี้หมายถึงไฟ พระโลหิตและความโอบอ้อมอารี สีเขียวเป็นสีของธรรมชาติ หมายถึงความเป็นอมตะ สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ ส่วนสีทองนั้นหมายถึงความสว่าง และยังหมายถึงดวงดาวแห่งเบธเลเฮมอีกด้วย เทศกาลคริสต์มาสคือเทศกาลแห่งความรักและการเริ่มต้น ดังนั้นแล้ว สิ่งไม่ดีอะไรที่ผ่านๆมา ขอให้ทุกคนได้ให้อภัยกันและกันเถอะนะ เพราะเราต่างก็เป็นมนุษย์ ไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด แต่สิ่งที่สำคัญที่พระเยซูเจ้าทรงสอนและทำมาตลอดชีวิตของพระองค์ คือการให้อภัยและการรักผู้อื่นเหมือนอย่างที่เรารักตัวของเราเอง นั่นแหละที่เป็นของขวัญที่งดงาม และมีคุณค่ามากที่สุดสำหรับองค์พระกุมารน้อย รวมถึงตัวเราเองด้วย ขอให้ทุกคนได้มอบความสุขให้แก่กันและกันเสมอ ขอความรักสันติสุขได้อยู่กับทุกๆคนตลอดไป